สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีกี้บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าดวงวิญญาณนะคะที่อยู่รอบกายคุณเป็นพลังงานแบบไหนดวงวิญญาณที่อยู่รอบกายคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานแบบไหนกันคะแล้วทำไมเขาจะต้องอยากมาอยู่กับคุณนั่นเองนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานแบบไหนกันคะแล้วทำไมเขาถึงต้องอยากมาอยู่กับคุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อนนี่คือนี่คือ นะคะเขาบอกว่าคุณเตรียมรับโชคลาภทางด้านการเงินได้เลยค่ะเป็นพลังงานเจ้าที่เจ้าทางดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านคุณเป็นพลังงานที่ดีนะคะแล้วคุณเตรียมรับโชคลาภเงินทองและชื่อเสียงเกียรติยศนี่คือ Nine of Wands แล้วนี่คือสิบเหรียญ เตรียมตัวรับความสุขเตรียมตัวรับเงินทองสิ่งที่ทำไมเขาถึงอยากมาอยู่กับคุณรู้ไหมคะเพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีใจมีความใจดีเมตตากรุณาต่อคนอื่นเสมอมันสมควรแล้วที่คุณจะมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเข้ามาและหน้าที่การงานของคุณก็เหมือนกันนะคะเป็นพลังงานที่ดีค่ะทุกคนค่ะดวงจิตดวงวิญญาณนะคะที่อยู่กับคุณณตอนนี้เป็นพลังงานอาจจะเป็น ดวงจิตดวงวิญญาณไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะคะผู้อยู่อาศัยที่แบบว่าเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะผีบ้านผีเรือนนั่นแหละค่ะเออไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะคะทุกคนเป็นผีบ้านผีเรือนนั่นเองนะคะทุกคนที่เขาเสียชีวิตเป็นเจ้าของที่หน้าที่คุณพักอาศัยอยู่นั่นแหละค่ะและตอนนี้เวลานี้เขากำลังจะมามอบเงินมอบทรัพย์สินให้กับคุณตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับทุกคนเสมอไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบใดแล้วนี่คือเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยคุณคุณคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับรางวัลสิ่งที่คุณปรารถนาคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถความสามารถของคุณไม่ใช่แค่ความสามารถในด้านเดียวนะคะคุณอาจจะจบคอมพิวเตอร์มาคุณอาจจะไปเป็นนักบัญชีเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นวิศวะนู่นนี่นั่นแล้วแต่คุณเพราะว่าทักษะของคุณมีมากมายเหลือเกินนั่นเองสิ่งที่เขามองเห็นคุณแล้วคุณก็เป็นคนที่ ชอบทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะ นี่คือเต่า เต่าหมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง อยู่บ้านหลังนี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเช่าหรือว่าคอนโดหรือว่าอะไรก็ตาม นี่คือพลังงานนะคะ ที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบ้านนี่ที่คุณพักอาศัยนั่นแหละค่ะ เขามาอยู่กับคุณ แล้วเขาบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขจะมอบให้คุณ คอนโดที่แห่งนี้จะมีแต่ความสุขมอบให้คุณ ชีวิตของคุณจะอายุยืนยาวแล้วก็ร่วมร่มเย็นเป็นสุข คำว่าเต่าหมายถึงว่าความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขามองคุณอยู่ เขามองว่าตอนนี้คุณทำงานหนักมากเลย ทุ่มเทให้กับงาน ให้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถามว่าทำงานหนักมันก็ดี แต่ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เราบอกเลยว่าให้คุณแบ่งคนให้ถูกกับงาน เมื่อคุณแบ่งคนให้ถูกกับงานแล้ว ภาระงานจะไปได้นะคะ ไปไทยไปได้ทั้งองค์กร ไม่ใช่ว่าโอ้โหงานสูงแบบนี้ไม่เอาค่ะ วางคนให้ถูกกับงาน แต่ถ้าคุณนะคะ เป็นลูกน้องเป็นบริวาร หรือว่าเป็น user ก็ตามนะคะ ถ้างานหนักคุณก็ต้องบอกนะคะ เจ้าของกิจการว่าเอ้ยคุณทำแบบนี้แบบนี้นะ ไม่สามารถรับงานตรงนี้ได้ มันเยอะเกินความสามารถของคุณที่จะแบกรับไป ก็บอกงี้ แต่ถ้าคุณทำงานฟรีแลนซ์ คุณจะต้องทุ่มเท เพราะโอกาสก้าวหน้าของคุณใกล้เข้ามาถึงแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ The Death นะคะ The Death ดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่อาศัยมีทั้งสัมภเวสีที่อาศัยอยู่ในที่พักอาศัยคุณไม่ใช่แค่ผีบ้านผีเรือนนะคะ แต่เป็นภูตผีเหล่าวิญญาณที่มาเคยมาขอบุญบารมีคุณแล้วหนึ่งครั้งนะคะ เพราะมันขึ้น The Death นะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะไพ่มาบอกตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ทำบุญสุนทาน แม้กระทั่งภูตผีเหล่าวิญญาณนะคะ ก็มาก็เข้ามาอยู่กับคุณนะ ตอนนี้เราบอกเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเขาไม่ได้มาลายนะคะ นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวคุณเป็นพลังงาน เป็นดวงจิตดวงวิญญาณแล้วก็ The Death The Death หมายถึงว่าตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาคุณไม่ต้องหวั่นค่ะ พวกดวงวิญญาณพวกนี้จะเข้ามาคอย support คุณไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ ด้วยบุญกุศลที่คุณส่งให้พวกเขานั่นแหละค่ะ ทำให้คุณชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้ แม้แต่ดวงดวงที่ไม่ดี ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีก็ไม่สามารถเข้ามาก้ำกายคุณได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะแม้แต่ไสยเวทมนต์มนต์ดำลมเพลมพัดก็ไม่สามารถอสูรกายอสรพิษทั้งหลายนะคะก็ไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างๆคุณเหล่านี้เขามาคอยช่วยคุณมาคอย support คุณมาเตือนคุณในทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลานอนเวลาตื่นตอนนี้คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่ามีดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวแล้วสามารถดึงดูดความสุขได้กับตัวเองดวงชะตาของคุณก็เปลี่ยนแล้วเหมือนกันนั่นเองนะคะตอนนี้ไม่ว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้นะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่คอยมาคุ้มครองคุณนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณคอยช่วยเหลือคอย support แม้แต่อสรพิษที่เป็นงูนะคะหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาหาคุณก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะเขาจะเป็นคนมาคอยคุ้มครองดวงจิตพวกนี้จะเป็นดวงจิตที่มาคอยคุ้มครองคุณเพราะด้วยเนื้อนาบุญที่คุณเคยช่วยเหลือเขานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้อำนาจวาสนายิ่งถ้าคุณอยู่ตอนนี้นะคุณเป็นเจ้านายคนแล้วนะคะหรือว่าคุณรับหน้าที่เป็นบอสเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายวาสนาบารมีสิ่งที่ดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้เห็นคุณก็คือคุณเป็นคนมีบารมีบารมีไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ขนาดไหนบารมีแม้แต่มีลูกน้องคนเดียวแล้วลูกน้องให้ความศรัทธานั่นก็หมายถึงว่าบารมีเหมือนกันมีบริวารมากหน้าหลายตาเป็นคนที่บริหารจัดการการงานเก่งนะคะแล้วคุณเป็นคนที่เป็นคนตรงๆไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบแล้วกว่าจะประสบความสำเร็จคุณต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นเองนะคะอุปสรรคมีไว้ให้แก้ไม่ใช่มีไว้ให้ถอยนี่คือนะคะตัวตนของคุณด้วยความมุ่งมั่นของคุณความบากบั่นมานะพยายามของคุณบารมีของคุณทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเพราะตอนนี้คุณได้สร้างสมบุญบารมีของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองสิ่งที่ดวงวิญญาณพวกนี้มองเห็นคุณเพราะคุณเป็นผู้มีบากบารมีนั่นเองนะคะแล้วก็มีสายสัญญาณที่ดีด้วยตอนนี้เวลานี้เขาอยากบอกอะไรคุณคะ โอ้ ปลดล็อกนะคะเขาบอกว่านะคะแน่นอนล่ะนะคะในที่บ้านคุณน่ะในที่พักอาศัยของคุณหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่เขาติดตามคุณมาดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวคุณนั้นนี้เป็นพลังงานดวงจิตดวงวิญญาณที่ต้องการให้คุณได้ปลดปล่อย ถ้าคุณเห็นแล้วนะคะ ให้คุณได้ปลดปล่อยเขา บางทีเขาอาจจะตามคุณมาจากที่แห่งหนึ่งที่คุณเคยไปหรืออะไรก็ตามแต่ แต่เขาไม่สามารถสื่อสารกับคุณได้ ถ้าคลิปนี้เด้งไปที่คุณก็หมายความว่าดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้มาเพื่อให้คุณได้ปลดปล่อยเขานั่นเองนะคะ นี่คือ The Hangman นะคะ เขาตามคุณมาเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีบุญบารมี มีฐานบุญสูงอยู่แล้วนั่นเอง เขาก็เลยอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าให้คุณได้ปลดล็อกเขานิดนึงนะคะ จริงไหมคะ ถ้าจริงก็ให้ออกมาสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ให้คุณได้ปลดล็อกปลดปล่อยชีวิตเขา ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขาค่ะ เขาอาจจะตามคุณมาแต่ว่าเขาอยากได้รับบุญกุศลจากคุณ เพราะบุญบารมีสิ่งที่เขาตามคุณมา เขาเห็นบุญบารมีของคุณมากเหลือเกิน เขาก็เลยอยากให้คุณได้ปลดล็อกปลดปล่อยเขา บางสิ่งบางอย่าง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตึงตาเขาไว้อยู่นะคะ ไม่ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ผู้กุมดวงชะตา ผู้กุมวิญญาณนะคะ ล็อกเขาอยู่นะคะ ตาตึงเขาอยู่ ตวนเขาอยู่ เออ ตวนเขาอยู่ เขาก็เลยไม่ได้ไปผุดไปเกิด เขาเห็นคุณ เขาก็เลยตามคุณมา และเขาบอกว่าให้คุณได้ปลดปล่อยเขา ปลดล็อกเขาให้หน่อย นั่นเองนะคะ คุณจะปลดล็อกแบบไหน นี่คือแปดเหรียญ แปดเหรียญคือสถานะการเงินของคุณตอนนี้ เวลานี้คุณเตรียมตัวรับชื่อเสียงเงินทองที่จะเข้ามาหาคุณ แปดเหรียญคือสถานะการเงิน คุณไม่มีทางสั่นคลอนแน่นอนค่ะ เพราะบารมีของคุณกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เงินนี้มาจากผลของการที่คุณทำงาน ทำงานด้วยความมานะ ด้วยความพยายาม จากที่คุณไม่รู้ คุณฝึกฝนนะคะ แล้วก็ใฝ่หาวิชาความรู้จนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ ถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออม พร้อมมาพร้อมกับชื่อเสียงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 มันถึงเวลาแล้ว จัตติก นี่คือจัตติกค่ะ ความยุติธรรม ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเจออุปสรรคปัญหาอะไร เจ้ากรรมนายเวรของคุณ แล้วดวงจิตพวกนี้มีเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วย เรายังไม่เคยเอ่ยเจ้ากรรมนายเวรนานแล้ว แล้วดวงจิตพวกนี้บอกว่าถ้าเป็นการปลดล็อกอย่างนี้นะ เราบอกเลยว่าคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ แล้วมันตรงแบบนี้นะคะ หมายความว่าบุญกุศลที่เจ้าที่คุณทำส่งให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดเวลา มันถึงเวลาแล้วที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณจะนะคะ ปลดล็อกโซ่ตรวนในชีวิตคุณ ปลดล็อกโซ่ตรวนนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณให้ได้มีชีวิตใหม่ ให้ได้รับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือ เราบอกเลยว่านะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้มีทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ของคุณและก็นะคะ มีดวงจิตดวงวิญญาณที่ตามมาหาคุณ บอกให้คุณได้ปลดปล่อยเขานั่นเองนะคะ นี่คือความยุติธรรม คุณจะได้การปลดปล่อยจากเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณที่ครอบงำไม่ให้คุณเจอนะคะ บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากมีชีวิตใหม่อีกครั้ง คุณจะได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งนั่นเองต่อค่ะ Oh my god The Moon นะคะ บางคนก็ยังมีความเป็นกังวล วันอาทิตย์เป็นวันพระนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันโกนนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ The Moon คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ เรื่องเนี้ยมันก็บอกใครไม่ได้ แต่มันเป็นอยู่ข้างในลึกๆว่ามีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ดวงวิญญาณพวกนี้เขามาบอกว่าใกล้วันพระแล้วนะ วันอาทิตย์ก็วันพระ ถ้าเป็นวันพระให้คุณปลดปล่อยเขา หรือถ้าคุณสะดวกวันไหนคุณก็ปลดปล่อยตามนั้นนั่นเลยค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god สาธุ สาธุ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Hierophant นะคะ Hierophant ดวงตาที่สามเปิดให้คุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดนี่คือดวงตาที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นคุณงามความดีของคุณ สิ่งที่คุณอธิษฐานณค่ำคืนเดือนดับนี่แหละค่ะนะคะ ความสุขของคุณจะได้รับแล้วคุณปลดปล่อยเขาในวันพระยิ่งดีนะคะ คุณปลดปล่อยเขาในวันพระแล้วสิ่งต่างๆ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เห็นไหมคะ ดวงตาที่สามอยู่ตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดดวงตาที่สามให้คุณ ให้ดีไอมาช่วยเหลือคุณมามอบความสุขให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย มีคู่หรือไม่มีคู่เป็นคนโสดหรือสมรสก็ตามตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้เขาจะได้ไปผุดไปเกิดไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนั่นเองนะคะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้สาธุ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 เขาจะได้ไปเกิดในโลกใบใหม่ของเขา เขาจะได้หลุดพ้นนะคะ ก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของเขาณค่ำคืนเดือนดับนี้แหละค่ะ ค่ำคืนเดือนดับก็คือ The Moon วันอาทิตย์นะคะ คุณทำบุญวันพระหรือก่อนวันพระวันโกนยิ่งดี นี่คือโลกใบใหม่แล้วคุณจะได้รับโลกใบใหม่นะคะ คุณจะมีความสุข ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง และเขาก็บอกว่าเขาก็จะได้รับความสุข เขาก็จะได้ไปผุดไปเกิดนะคะ ไม่ใช่แค่ไปผุดไปเกิดนะคะ บางดวงจิตดวงวิญญาณเขาได้ปลดล็อกได้รับอิสระ The World คือการอิสระนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ ทำไมต้องเป็นคุณคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะคุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ใจดีถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ใจดีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ตอนนี้เวลานี้นะคะทำไมต้องเป็นคุณเพราะคุณเป็นคนที่ใจดีมีบารมี บุญกุศลของคุณใหญ่หลวงนัก ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณคิดจะทำงานธุรกิจอะไร คุณจะได้ถ้ารับราชการ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับระดับใหญ่เลยค่ะ แต่ถ้าคุณประกอบธุรกิจของคุณเอง ตอนนี้นะคะ คุณกำลังมองหานะคะ เส้นทางใหม่ๆให้กับองค์กรของคุณอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือ King of Wands ธุรกิจการงานของคุณ คุณเป็นคนที่มองการไกลค่ะ โอกาสข้างหน้า บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณจะได้ศึกษาไปศึกษาการงานที่ต่างประเทศ หรือไปเรียนต่อที่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่หัวก้าวหน้านั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้ ดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ ที่อยู่รอบกายคุณณตอนนี้อยากจะสื่อสารกับคุณว่าหากคุณจะคิดลงมือทำอะไร ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณทำเวรทำกรรมหรืออะไรกับใครไว้ ตอนนี้อำนาจวาสนาของคุณก็มาถึงเช่นกัน คุณมีโอกาสก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานการเงินบารมี กว่าคุณจะก้าวไปสู่ราชินีถือดาบได้ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่นะคะ มุ่งมั่น มุ่งมั่นเพื่อที่จะให้องค์กรของคุณน่ะก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่เท่าที่จะยิ่งใหญ่ได้นั่นเอง แล้วคุณเป็นคนที่ รอบรู้ คุณเก่งกว่าชายหลายๆคน แล้วคุณเป็นคนพูดตรงๆความฉลาด ทำให้คุณเอาสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ใคร ใครอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่าง บางอย่าง คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์นั่นเองนะคะ แม้แต่ผู้ชายหลายๆคนก็ต้องยอมแพ้ในความเก่งของคุณ นะคะ คุณสามารถแก้ไขจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้นั่นเองนะคะ เพราะความฉลาดของคุณ ราชินีถือดาบนี่เป็นราชินีที่มีความเก่ง ความมานะพยายามต่อสู้กว่าจะได้มาก็เลยรอบรู้และรอบคอบ รู้ว่าใครจะเข้ามาแบบไหนนั่นเองนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่น่าดุนิดนึง เป็นคนที่พูดตรงๆด้วยความที่กว่าคุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดแบบนี้ คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะ คุณเรียนรู้อะไรมาเยอะ ตอนนี้เวลานี้ นะคะ สิ่งที่ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวคุณณเวลานี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ที่จริงอ่ะ คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ แต่ว่าข้างในลึกๆคุณเป็นคนที่อ่อนแอ คุณเป็นคนที่โอ้โห ยิ่งกว่าแบบนางเอกละครซีรีส์ช่องเจ็ดอีกค่ะนะคะ นี่คือตอนนี้เวลานี้คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณปล่อยตัวปล่อยใจให้ชิลได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้คุณเป็นคนที่ support คนอื่นช่วยเหลือคนอื่น ยิ่งถ้าคุณเป็นแม่นะ คุณจะรักลูกคุณมากนะคะ ดูลูกคุณห่วงแหนลูกคุณเหมือนลูกคุณอายุสิบขวบอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนสวย แม้ว่าคนอื่นจะมองว่านะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งแค่ไหนแต่ภายในลึกๆ คุณก็ซ่อนความอ่อนแอไว้ไม่ไม่ได้บอกใครนะคะ แต่คุณก็ตอนนี้เวลานี้พลังจิตของคุณ พลังกายของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณมีออร่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ การที่คุณได้ดูคลิปนี้หมายถึงว่าชีวิตของคุณจะมีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผู้ชายนั่นเอง หรือเท่ากับผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ ราชินีถือดาบและราชาถือดาบ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันนั่นเองต่อค่ะ ห้าดาบ ความนะคะพ่ายแพ้นะคะ สิ่งไหนศัตรูหมู่มารอะไรต่างๆ ที่เข้ามาหาคุณต้องหลบหนีไปค่ะ นี่ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเป็นทั้งราชินีถือดาบและราชาถือดาบ ตอนนี้อุปสรรคปัญหาวิ่งหนีออกจากคุณค่ะ เพราะความเก่งความพยายามของคุณ เพราะคุณเจออะไรมาเยอะแล้ว ตอนนี้ห้าดาบเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องของคุณเลยค่ะ เพราะคุณโฟกัสมากกว่านั้น คุณมีลูกน้อง คุณมีบริวาร คุณก็มันก็เลยทำให้คุณมีวัคซีนป้องกันตัวเองอยู่เสมอ ภัยที่เข้ามาศัตรูนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณต้องกระเจิดกระเจิงวิ่งหนีออกไปเห็นไหมคะ แม้แต่สุนัขจิ้งจอกก็ยังหนีออกจากคุณเพราะอะไรคะ เพราะเขากลัวในอำนาจวาสนาของคุณเห็นไหม เขาแม้คนอื่นจะวิ่งหนีแต่คุณไม่ได้วิ่งหนี คุณวิ่งสู้กับสุนัขจิ้งจอกนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ความเก่งของคุณ ความมานะพยายามของคุณ ความไม่ย่อท้อต่อโชคชะตานี่แหละค่ะ นำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ โอกาสของคุณ คุณจะได้ก้าวหน้าทางด้านการงานและการเงิน โอกาสนี่คือ King of Pentacles นั่นเองนะคะทุกคน คุณเป็นคนนักหัวการค้า มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสนะคะ โอกาสนี้ดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณเคยช่วยเหลือเขานั่นแหละค่ะ แล้วคุณได้ปลดปล่อยเขาแล้ว ชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และเราบอกเตือนนิดนึงนะคะ เดือนกันยายนเนี้ยให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องต่างๆภัยธรรมชาติ ลืมบอกไปนะคะ เพราะเดือนเก้ามันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างไม่คาดฝันเรื่องภัยธรรมชาติอยู่นั่นเอง แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุนะคะ ภูตผีปีศาจดวงจิตดวงวิญญาณเยอะมากค่ะนะคะ เราบอกเลยว่าเดือนกันยายนนะคะ ทุกคนค่ะ จะมีภูตผี เหล่าวิญญาณร้ายออกมาเพ่นพ่านเยอะมาก เรื่องอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นให้ save ตัวเองนั่นเองและตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ได้เข้าใจแล้ว เตรียมรับโอกาสใหม่ๆ บางคนอยู่ต่างประเทศแล้ว ยิ่งอยู่ต่างประเทศนะ เงินเงินเข้ามาทุกช่องทาง แต่ถ้าคุณอยู่ประเทศไทย คุณจะกลับมามีความสุข คุณจะได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินทางด้านทางตรงและทางอ้อม ธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คืออะไรคะ ห้าเหรียญ จะมีคนมาคอย support คุณนะคะ คุณจะกลัวอะไรคะ ราชาถือเหรียญและห้าเหรียญ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณขัดสนเรื่องการเงิน เจ้านายของคุณจะมาคอย support ช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณไปทำธุรกิจทางด้านการเงิน เขาก็จะอนุอนุมัติทางด้านการเงินให้กับคุณ ไม่มีทางคำว่าขาดแคลน คุณได้หลุดพ้นออกจากความว่าขาดแคลนแล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ทำธุรกิจค้าขายกับคนชาวต่างชาติ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขา ทำแฟรนไชส์หรืออะไรก็ตามแต่ มีแต่ความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราพูดเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ความสุขที่คุณปรารถนาดวงจิตดวงวิญญาณที่มาอยู่รอบๆข้างคุณ มาคอยปกป้องคุ้มครองคุณช่วยเหลือคุณจะตื่น ช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา ในยามค่ำคืนคุณเห็นไหม เห็นสุนัขเห่าไหมคะ นี่คือนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่มาคอยระแวงระวังนะคะ ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะเจ็ด นะคะเจ็ดดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะณช่วงบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังปิดบังซ่อนเร้น ถ้างานนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งแล้ว ก็อย่าเพิ่งไปบอกใคร ความในอย่าออกความนอกอย่าเอาเข้านั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ธุรกิจการงานเราอย่าลืมว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ อยู่ข้างหน้าเขาอาจจะยิ้มให้เรา ลับหลังเราเขาอาจจะก๊อปปี้งานเราก็ได้นั่นเองนะคะศัตรูอยู่ที่ศัตรูอยู่รอบข้างศัตรูอยู่รอบที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้นะคะ save ตัวเองให้ดีที่สุดความในอย่าออกความนอกอย่าเอาเข้า และมีคุณมีถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่กล้าบอกสามีของคุณที่ไม่กล้าบอกครอบครัวของคุณอยู่นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ คุณอย่าลืมทำบุญทำทานนะคะ ทำบุญทำทานให้กับเด็กน้อยด้วยนะ มีดวงจิตดวงวิญญาณเยอะมากเลยค่ะ แล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์เด็กน้อยด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่รายล้อมรอบกายคุณ เขามาสื่อกับคุณ คุณไม่ได้รับอันตรายแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ มีแต่ความสุขจะเข้ามาหาคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน การงานธุรกิจการงานของคุณก็จะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และนี่คือหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือความสำเร็จโชคลาภ ถ้าคุณจะอยากสมัครงานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าธุรกิจของคุณดีอยู่แล้ว มันจะมีการขยับขยายสาขา คุณจะได้เจอความสุขครั้งใหม่ในชีวิต ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้ว แล้วดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้ บางดวงจิตเขาก็ได้ไปเกิดนั่นเอง อย่างเช่นเด็กน้อยที่เด็กบริสุทธิ์ที่คุณทำบุญทำทานให้เขา แล้วเขาได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองนะคะ ขอสักใบค่ะ Oh my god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  สาธุ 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 เรา เรา เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่านะคะ นี่คือ พลังงานดวงจิตบริสุทธิ์นะคะ ถ้าคุณอยากมีเบบีถ้าคุณแต่งงานแล้ว บางคนแต่งงานแล้วอยากมีเบบีคุณจะได้มีเบบีดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณแผ่บุญกุศลให้ที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นเด็กน้อยนั่นแหละค่ะ นี่คือ The High Priestess จะมาเป็นลูกเป็นหลานคุณด้วยบุญกุศลที่เกี่ยวพันกันมาตั้งแต่อดีตหรือว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่บางบางดวงจิตดวงวิญญาณเขาอยากมาอาศัยมาเป็นลูกคุณหรือว่ามาเป็นหลานคุณมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ด้วยบุญกุศลครั้งใหญ่นี้ที่คุณเผื่อแผ่ให้ดวงจิตบริสุทธิ์แล้วดวงจิตบริสุทธิ์พวกนี้นะคะจะมาเป็นลูกเป็นหลานคุณ และนะคะให้คุณอยู่กับตัวเองจงเชื่อใน sixth sense ตัวเอง ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องลูกคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะ คุณเป็นห่วงเรื่องลูกคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องลูกคุณนะคะ ลูกคุณจะนำพาแต่ความสุข ลูกคุณจะกลับมาเป็นเด็กดีอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวคุณเขามาลา บางดวงจิตดวงวิญญาณเขามาลาคุณเพื่อเขาที่จะได้ไปเกิด แล้วบอกให้คุณอยู่กับตัวเอง ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณ คุณปรารถนาโชคลาภเงินทองคุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบกายคุณนะคะ มาบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ดีค่ะ